เปิ้งไผ่ก็บ่ได้เปิ้งเมียก็หนีละ ฮู้ เปิ้งพระเปิ้งเจ้าดีกว่าเว้ย เป็นความสุขทางใจ ปานา ห้ามฆ่าสัตว์ ถ้ามาอยู่นอกวัดก็บ่เป็นหยัง อาทินนาห้ามมือลักทรัพย์ถ้ามาได้นักๆมันก็บ่เป็นหยัง ละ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  บทส้มจัดหมายแท้ ขอกูปะหางมันเลยเอ้ยซ่าดิบกูมา เนี่ยที่ไหนเนี่ย เออ อาทินนาห้ามห้ามไม่ให้ลักทรัพย์ถ้าได้นักๆมันก็บ่เป็นหยัง กาเม ห้ามเล่นจู ถ้าผัวมันบ่ฮู้มันก็บ่เป็นหยังบางทีเขาเล่นจูเมียเฮารู้มันยังเป็นหยัง ข้อสี่มุสา จุแล้วไผ่บอกว่ามันก็บ่เป็นหยัง ข้อห้าสุรา ถ้าว่ากินแล้วบักการมามันก็บ่เป็นหยัง
ฮัลโหลปโก วันนี้หล่อด้า
<laughs>
ยายยิ้มงามยิ้มหล่ออะไรเหลือ
โอ้คนเฮามันต้องประยุกต์อ่ะไปปล่อยอย่างเก่าได้อย่างไร
ครับ
<laughs>
ยังเนาะภาษา
เนี่ย
ครับ
หนังสือหนังสือพระหนังสือเจ้าคนเฮานี่เกิดมากับเปิ้งนะนะ อ่าประเด็นว่าพุทโธธัมโมสังโฆนะหอนึ่งโอโซเหมาะมันจะตายอ่ะ
ผมว่ามันใจละอันน่ะ
<laughs>
วันเดียวนี่ปอกครูธรรมะธรรมโมด้า
เออ <laughs>
เอายิ้มเลิงฮะ
จะอู้ฟัง
ครับ
เขี้ยวตะกอนก็ใส่อ่ะ
ครับ
ไฟไหม้นะกะไม่เพียแค่หัวแค่แจ้ง
โหไฟเข้าปากเหรอ
บ่ใช่ อีป้อบ่ได้ใส่มันยามโควิดบ่ได้ไปจ้อยไปซอก็เลยบ่ใส่
อ๋อ ครับ
ใส่มันจะอู้บ่ทอบ อีป้อก็เลยเอาไว้เอาใส่กลับไว้เองอะไฟไหม้มาเพียเขี้ยวเฮีย
โอ้
แล้วนี่ก็บ่จะได้ซื้อนะมันจะได้แปลงนะ
แล้วไปฮื้อ
เออใครไปฮื้อ มันมีในช่วงมันเขี้ยวไผ่บ่ฮู้มันมาลืมหั่น
โอ้
แล้วมาใส่จับเฮ้ย
จับขนาด
เอ อเออ ฮู้เลย ง้อมได้ ปล่อยก็บ่ได้ไปซ้อยอย่างว่าซ้อเมียมันละกันแล้วลูกแล้วเมียแถมมันตายห่าจ้ะ
โอ้มาเดี๋ยวนี้ปอหูละเมียมละ
บ่ใจพ่อครูละเมียเมียหนีละ
โอ้ เนี่ยยายมันละเอาปะหู
โอ้มันถึงสะปะสะเป็ดเมื่อเอากับเมื่อทีนี่ปะโต มันจึงเล่าขยักซื้อฮือกินขยักหลับซื้อกินตัวมารุนมาเดียวในซอกกินน้ำพริกถั่วเน่าคนเดียวนะหาว่าไอ้ป้อเนี่ยเท่าละเป็นเรื่องเป็นราวบ่มีน้ำยาว่ะเบิดกับว่าผู้ล่วงฮอนะผู้ล่วงนอ อ่าจี้ก็ก้นจี้ก็ก้น ป้อก็บอกเข้าใจนะ คุณเรื่องกับว่าไอ้ป้อเป็นกล้วยปิ้งเนี่ย
ผมปอบไปเป็ดกล้วยปิ้งยายปอบจะขายกล้วยรู้
แม่นแล้วนะปัจจัยกล้วยอันนั้น สละโอยก็ กล้วยนั่นน่ะแล้วมันแบบนี้ไม่โทไม่เอก สระโอยก็และเปลี่ยนตัวกอเหีย แล้วมันว่าเหมือนร่วงนอ
นั่น
หาว่าเป็นกล้วยปิ้ง
แล้วปอไปย่าอย่างมันถูกใจมั้ง
ก็มันว่าพ่อแบบเนี้ยอันยังแบบว่า อีพ่อนอนเมื่อคืนแบบเนี้ยอย่างมันสักอย่างมันจะค่อยโคตรนะลูกมันเจ้าปุ๊บค่อยปุ๊บขาดรุ่มรุ่ม
เมื่อคืนปอปัดเที่ยวที่นอนก็
โอ้ยมาไปเจอที่นอนที่นอนมันต้องเฮลกะ มาหาว่าพ่อมาเนี้ยอย่างพ่อก็เนี้ยกูยังมาหาว่าพ่อมาทำการบ้าน
บอกว่าสารกล้วยสารแชะขายพ่องก็
ก็มาจะอันนั้นอันกล้วยอันแซะเนี่ยที่ไปเลือกเอาเลยจะเอากล้วยกะจะเอาสารมาแกงกะ เนี่ยได้หมด
ก็มาอันอย่างที่มันมันยะเนี่ยภาษา
ก็นั่นเนาะมันว่าพ่อแบบเนี้ยเตื้อนะถั่วแขกก็เนี้ยถั่วแระก็เนี้ย แล้วนี่ว่าแบบเนี้ยเตื้อเอ่ะ
ก็มันมันยะอันอย่างอ่ะ
ก็นอนเมื่อคืนนะ ศอกตั้งที่ข้างพ่อบึกบึกบึกเนาะพ่อกับแม่มันเนี้ยอย่างมาไล่จะลงขึ้นเลยกะมันตั้งบึกบึกบึกจมอุ้มอุ้มอุ้ม พ่อก็นอนแล้วไปไล่พ่อก็มานอนนอกเนี่ยอันนั้นมันโคตรอันเนี้ย เอ๊ะว่าพ่อมันง่ายอย่างมันง่ายอย่างบ้า
ก็มันยะอย่างภาษาว่าผมมาตรงๆเลยครับ
แต่ว่าอันนั้นจ๊ะ แก
อันอย่างอันนั้น
ฮะ ก็จะว่าพ่อมันง่ายอย่างอันนั้นนะคืนเมื่อประมาณสองสามเดือนแล้วนะพ่อสามเตื้อกันนะ
บอกแล้วนะได้มันล่ะ
พ่อลุกมาเยี่ยว
เออก็เรียกว่าได้มันละอี
ลุกมาเมื่อเช้ามันจึงจะพกผ้าพกครัวจะหนีพ่อที่เตี้ยหาว่าพ่อนี่บะมีน้ำยาอย่างนั้นอย่างนี้ พ่อหูละว่าอ๋อมันขาดวิตามินโลเนาะมัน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 ได้ฉีดยา
ครับ
มันได้ฉีดฮอร์โมน พ่อเราเปลี่ยนวิธีอ่ะ
ไม่ใหญ่อ่ะ
เปิ้นฮ้องว่าภูมิปัญญาชาวบ้าน
ครับ
สุมาเถอะพ่ออู้มันเนอะ
ครับ
ไปอู้ผลายเนอะเป็นอย่างนี้หลายนะ
ครับ ครับ
พ่อรักเอาแก่นคก แก่นคกกับส้มคกหลวงนะแก่นเทนะแก่นไม้นะ
ครับ ครับ
พ่อก็รักมัดเอวอ่ะ มัดเอวนอนในมันนะ
ครับ
มันก็บอกโห
มันหลากก่อนไปไหน
มันลากอย่างรู้มามันเจ้ามันต้องมันอย่างไอ้กาพ่อมัน วันนี้จกดังพ่อร้อยไง
เหรอ
สูจะไปกินเหล้ากาสูจะไปกินลาบกินอย่างตามใจสูแล้วอย่าไปปีมาข้ามเนอะเห็นหรอ
ไม่อย่างใจดีล่ำเลยเหรอ
คนนั้นเนาะ ไม่ใช่ใครนี่หานะ
<laughs>
อ่ะทีนี้ป่อ แถมคืนกว่าน่ะลูกมาเจ้าหึ่มสองร้อย
ดอก
แล้วก็เบิดกับปีมาเลิกเนอะเอาอย่างไปคืนหนึ่งกำเนอะเห็นหรอ
เออ
คืนที่สามเลยป่อพลาดอ่ะ
ใหญ่เหรอป่ะ
<laughs> อีป่อ อีป่อมัดมัน เอาเชือกมัดมันนอนได้มัน
เออ
เอาเก้าอี้มานั่งอู้เลย
โอ้ได้ครับ
เก้าอี้มาเหรอ
ครับ
มานั่งของเยอะอย่างเพื่อขอทานป่ะ
บอกว่าได้ลูก
เออเออ แถมคืนอีป่อมัดแบบมัน มันมันกำลังม่วนเนาะมันกำลังกำลังโอ้จะเป็นคางนะ นี่ก็เชือกมันรูดอ่ะ อีป้อนั่งยกสูงมาหน่อยเนาะ
โอ้แล้วใหญ่อ่ะนะ
แต่โคกลกอ่ะ บอกเขาว่ามันเปิดไฟโหป้อมาเล่นอย่างอีลูไอ้เนาะ
ครับ
อ๋อป้อมาเล่นอย่างอีลู อันสูบนอนนอกข้ามาต้องละ อันข้ามีจุดช่วยละไปนอนไหนนอนเถอะอีบ่ะ
โอ้ โอ้ไล่ป่อเลยวะ
เออไล่เลยอ่ะ ลกมันพูกมันจึงบัดหลับยินหลับแก่งสักอย่างเนอะซอกอย่างคนเดียวนะ ก็ดีเข้ากับมาม่าบ้านกับเพื่อนกัน กินมาม่า สามวันทัดกันน่ะ
ดู
พ่อก็คือแก้ห่อไว้เนาะ
ปล่อยใหญ่อ่ะ
พ่อเลย มันย่ามแก่งโคกลูเนาะ อีป้อพนันอีป้อจะตามน้ำพริกอ่ะแกงโคกมันไปมีที่ไหนเฮียไอ้เนาะ เฮ้
แล้วปล่อยปะว่ะปะว่ะ
ไปป้ากะ
ไปไหนเนาะ
ซอกแกงโคกก็ได้มาไว้ปืนหมอนนู่น
โอ้
เอากระดาษห่อลูก
นั่น
เต้าห่ออย่าเอาหนังมองฮัดชนะ
มันกว่าหายเนาะ
ท่าเว้ย
<laughs>
อ่ะทีนี้ก็ พ่อจะนอนช่วยกับบอกให้นอนมันแบบมันบัดไม่ต้องมีตัวช่วยแล้วไอ้หรอ
โอ้
พี่ไม่ต้องน้องมีตัวช่วยไอ้หรอ
มันหวาน
เอออีป้อก็โหบัดเดี๋ยวนี้มาเป็นใจเฮาลูมันไปย่ามกับอย่างอีลูกูก็แห้งไงเนาะ
ครับ
ป้อ
ปล่อยใหญ่
ป้อรักเอาไปตำน้ำพริก
โอ
อีป้อตำพริกแจ้เขาโถ
ครับ
ตำพริกแจ้เขาโถละวัดเป็นหมอนนะข้าตาหอนอย่างเก่าละหลังบ้องแดงฮัดเถอะหรอ แล้วมาข้ามมา ก็สวยไปไหนไปต่อน่ะห้านอนคนเดียว นอนด้วยกันมาม่วนมันมันชิชิชูชีหรอ ผมมันตัวด้วยกันมาม่วนหายใจปืดโควิดไปนอนด้วยกันมาดีหรอ อีป้อก็ เออเออเออน่ะเอาตังค์ป้อร้อย
ครับ
มันนั่นนะลดแล้วหรอคนเดียวสองร้อยหรอ
อ๋อรถ
อ่าลดให้ป้อร้อย อีป้อไปไหนอีป้อลักพกอยู่บนหัวฟังมันนะ
พกมาแล้ว
<laughs> พอมันจะออกมาเล่นอย่างนั้นหรอ
<laughs>
กำเดียวสักจำล่ำ
ใหญ่
ป้อนี่เล่ม
โอ้
ฟังแล้วมันจะรู้ มันฮ้องมีปากเป็นเสียงนะ
อ่ะ แล้วปล่อยไปพอมันอ่ะ
ตายไงแค่แต่แต่
โอ้
อีป้อคือไม่ได้ก็ตายจ้ะ
<laughs>
ลูกมาพวกเจ้าห้องหาแม่มันแม่มันมีไหนเหีย เป็นว่าไปแจ้งพ่อหลวง
นั่น
พ่อหลวงห้องไปอ่ะปู่แซม ไม่ได้เมียมาแจ้งเนอะมาแจ้งอย่าง ทำร้ายร่างกายอยู่อ่ะ
โอ้ยมาเสียกับปั๊บบอกมาสาย
สามร้อย
เสี่ยงอยู่
เออทำร้ายร่างกายบะมีบาดแผลหรอ
อ่ะ
อันนี้หมอกจ้าหมอกเศร้าธรรมดาไอ้นะ
ครับ
สามร้อยถ้ามีบาดแผล นะถ้ามีเลือดตกยางออกห้าร้อย ก็ขนาดพ่อก็ ยอมเสีย ปิ๊กมามาอ้วนกันถ้าบอกคำนี้ข้าบัญญาละสูโอ้ว่าได้ละพอพอพอมันเตียวอะ พอมันเตียวว่าป้าหลวงนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งปิดกระลังนะ
ครับ
มันพอมันเจียวขาไม่หรอก ฮ้อนละแกเนาะ
ฮ้อนนะเนาะ
แล้วนั้นมาถึงบ้านมันเริ่มโอ้แล้วเอาปลาปกโต้ของพ่อกังควงมั้ย
โอ้ใหญ่เหรอ
ไปเลยไปเลยปลูกแก่นคก
โอ้ไล่เลยล่ะ
เออไล่เลยไปเลยปลูกแก่นคกเนาะ พ่อกับป้ากับไปอะลูกผู้ชายอะตายในหัวกำฟ้าเนาะ
ครับ
อีพ่อก็เปิดอะ
ใหญ่ใหญ่เอ็มนี่
แล้วมันก็ไปอะ
ไปไปก็ล่ะ
เออแล้วมันก็เปิดอะ
ครับ
ทีนี้ก็ พ่อก็มันจะเอาใหม่ละ
ก็จะเอาอยู่
แล้วมันเขามาเอา เขามาเอาพ่อแล้วบ้านเฮาเนี่ย
คนที่เขาตายโควิดเบิ่มเบอร์ก็มีรู้ผัวเขามันตายอ่ะ
ที่บอกตาย
อืม
ก็เขากลัวแกนโคก
นั่น
เขากลัวไอ้พ่อแกนโคกใส่อย่างกับมันเนี่ยพ่อเนี่ยกะ
อ๋อแล้วอย่าป้อรู้มันเอาอยู่ป่ะ
ก็พายไปเอามันก็เนี่ยป้อแกนโคกอ่ะ
โอ้
ขนาดแกนโคกมันยาวเป็นมือสองมันนะอ๋อ
เนาะ
แถมกำมันก็สักมองพวกอ่ะ
โอ้
เออ เบาป่ะเมียป่ะความจริงนะพ่อใส่เขี้ยวมาใหม่นะ <laughs> เอาใหม่ผมก็ได้อะ เอาเมื่อใดก็ได้อะเมียนะ
แล้วไอ้ป้อยังมาเอาเหรอ
ก็เข้ามาเอาอีป้อนะ
มีป้าว่าตายกันคนนะบ้านผมฮะ
ฮะ นะฮะ
หมาสินสอดมันต้องเอาอ่ะ
อะไร
ขอขอเคี่ยวฟักเดียวอ่ะ
<laughs> ถ้าอย่างนั้นมันก็มีเชี่ยวสักที่อย่างก็
มันก็ยังอีป้อละก้อนนะก็
พูดมาเอาเฮ้ยอันได้กินจะได้จีกินจะได้กินตามน้ำแล้วเฮ้ยจะได้ตามน้ำกินเฮ้ย เปล่าป่ะเนาะ
มาเอาเอ้ย
เปล่าพ่อตายป่ะตายในหัวกำป้าลูกพ่อตาย บ่ต้องเอาป่ะต่อไปนี้นะ บ่ต้องมาถามหาพ่อเนอะไม่ยิงนะ
ใหญ่อะป่ะ
ฮะ
ใหญ่ป่ะมาเอาได้เนี่ย
ฮะ ก็ ก็ขอมาเอานะ <laughs> ถ้ามีบอกมั้งเนอะ
ได้กะ
เออป่ะ
ครับ
อ่ะโอเค
ครับผม
เนอะ
ครับ
ถ้าป๋าบอกเนอะ
ครับผม
แต่แบบใจแค่ฟังเดียวนะเออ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 
แน่นอนกะเดี๋ยวชอบไว้เถอะ
เออซ่องเนอะ
ครับผมดีครับ
เออเออเออ อ่ะบัดดีบัดดี
ครับผมไปแล้วครับ
บัดดีบัดดี
เอ๊ะไปยิ้มเลิงกะ
<laughs>